แข็งแรง
แข็งแรงอยู่ นี่ แข็งแรงอยู่
ข้าวมันดอกกะลาจ้า ของทอดดอกไม้ทอดจ้า ทอดกันใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะจ๊ะ มีกรอบๆ ก็มีนะจ๊ะ
นี่เรามาดู นี่ แบบนี้ไง แก้วแบบนี้ไง ป่ะ ฮะ ดูเสื้อผ้า เกาะเกร็ด
จะดื่มชาหรือว่าจะ
นี่ดูเสื้อผ้า ใส่แล้วเย็นสบายว่ะ
แม่ผู้ใหญ่ โอ้โห เพชรต้องแช่ล้าง ไม่ใช้ก็ไม่ได้ ไม่ทำไม่ได้ มันไม่มี
ข้ามฟากมาฝั่งเกาะเกร็ด
นับขนมโก๋ไปขายก็ดีเนาะ
หึ
นับขนมอันนี้ไปขายก็ดี
เนาะ ขนมอะไร
ขนมโก๋นี่ไง
เป็นยังไงล่ะ
ขนมข้างนา
ฮะ อ๋อ
แค่คอตรงนี้แหละ
ไม่ต้องแบกเลยเนี่ย เก็บเข้ากระเป๋าเก็บหมด
เดินชมเกาะเกร็ดกันครับ นี่ไง นี่ของฝากเจ้า โอ้ ไป เหรอ
ถ่ายรูปได้ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ กำยานเหรอ
ไป 3 บาท และขากลับ 3 บาทนะครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่เกาะเกร็ด เมื่อท่านขึ้นเรือมาแล้ว กรุณาเดินตรง ขึ้นมายังบนศาลาท่าเรือ
ท่าเรือปากเกร็ด วัดปรมัย มีที่ยืนไหมล่ะ น่าจะมีที่ยืนอยู่นะ ตั๋วยืน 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 ยืนเอา ยืนเอา